พระธรรมยามค่ำคืน แบ่งปันหนุนใจโดยศาสนาจารย์ดอกเตอร์วีรชัยโกแว และอาจารย์ชวนพิษโกแว พัฒนาการ สิบเจ็ด กรุงเทพคริสตจักรร่มเย็น เรามาฟังการบันทึกของอัครทูต ศาสนาจารย์ดอกเตอร์วีรชัยโกแว จากคริสตจักรร่มเย็น พัฒนาการ สิบเจ็ด กรุงเทพ ความร่ำรวย จากพระธรรมสุภาษิตในบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สี่ ข้อ ห้า อย่าตรากตรำจนอ่อนล้าเพื่อหวังร่ำรวย อย่าวางใจในความเฉลียวฉลาดของเจ้า แค่พริบตาเดียวทรัพย์สมบัติก็จะรับหายไป เพราะมันจะติดปีกบินไปหนีไปในท้องฟ้าเหมือนนกอินทรี ความร่ำรวยหรือความยากจนไม่ใช่สิ่งบ่งบอกว่าเป็นคนดีหรือคนไม่ดี ท่ามกลางคนจนและคนรวยมีทั้งคนดีและคนไม่ดี คนจนคนรวยไม่ได้บอกว่าเขามีเป็นคนมีบุญหรือคนบาป เช่นเดียวกับเราเห็นทั้งคนมีบุญและคนบาปทั้งในกลุ่มคนจนและคนรวย พระคัมภีร์สอนเราให้พึงพอใจในสิ่งที่ตนเป็นอยู่ และเราจะต้องเป็นคนดีมีน้ำใจ ไม่ว่าเราจะจนหรือมั่งมี คนที่มีมากเห็นใจผู้มีกำลังน้อย ผู้มีกำลังน้อยเห็นใจผู้มีกำลังน้อยด้วยกัน ถึงแม้ว่าสถานภาพทางเศรษฐกิจไม่มั่งคั่ง แต่ก็ร่ำรวยความเชื่อ ความสุข และความดี ความสุขแท้จริงไม่ใช่ว่าเรามีเงินมากหรือมีเงินน้อย แต่ความสุขอยู่ที่จิตใจเราเป็นคนอย่างไร เราได้เงินมาอย่างไร และเราใช้อย่างไร คำเตือนจากพระธรรมสุภาษิต คืออย่าให้เรามีกรอบความคิดที่ผิดโดยคิดว่าเงินเป็นพระเจ้า เงินเท่านั้นที่จะดลบันดาลให้ชีวิตเหมือนอยู่สวรรค์บนดิน คิดว่าเงินจะซื้อความสุขความสมหวังในทุกสิ่ง จริงอยู่เงินสามารถซื้อความสะดวกสบายทางกายได้ แต่ไม่อาจซื้อความสบายใจได้ เงินอาจซื้อความสนุกสนานได้ แต่ซื้อความสุขไม่ได้ เงินอาจซื้อที่อยู่อาศัย เพียบพร้อมด้วยเครื่องเรือนที่จำเป็นทุกอย่างที่ต้องการ แต่ก็ซื้อความสงบสุขในบ้านไม่ได้ เงินอาจซื้อข้าทาสบริวารได้ แต่ซื้อความซื่อสัตย์ภักดีไม่ได้ เงินอาจซื้อผู้หญิงสาวสวยได้ แต่ไม่อาจซื้อภรรยาได้ เงินซื้อตำแหน่งได้ แต่ซื้อความภูมิใจไม่ได้ คำเตือนอีกประการหนึ่งในพระธรรมสุภาษิต คือความร่ำรวย มีปีกพร้อมที่จะบินหนี เราไปในชั่วพริบตา สิ่งที่เราตรากตรำทำงานเพียงหวังเพื่อ จะให้เป็นพระเจ้า ของเรา แต่หนีเราไปอย่างตั้งตัวไม่ติด เงินเป็นหนึ่ง ในความอนิจจังหรือความไม่เที่ยง ขอให้ความร่ำรวยเป็นทาสรับใช้เรา ให้ใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุด ด้วยการสร้างสรรค์ ความดีงามสำหรับตน สำหรับผู้อื่นและสำหรับแผ่นดินของพระเจ้า